ระแวดระวังกันนะคะช่วงนี้ ใจตุ้มตุ้มต่ำต่ำต้มต้มเต็มเต็ม นะคะทุกคน
เอาโทรศัพท์วาง
เมื่อไปตัดเล็กให้ดูเมตร50ไหม
เอาโทรศัพท์ไปวางไว้เถอะ
เร็ว
ไปหาโทรศัพท์เขาอยู่นี่เดี๋ยวห่วย
ไปตัดเล็กให้อ่านนะเมตร50อ่ะ
ลุ้นรางวัล
เนี่ยตัดเตาเนี่ย
กันนะคะเพราะว่าสามตัวหน้าสามตัวหลังนะคะออกแล้วนะคะก็ ต่อไปคืออะไรคะแอด สองตัว
เลขที่ออก32
เฮ้ยอย่าว่าไม่มันไม่ได้ชื่ออะไร
เพิ่งเสีย
ที่เพิ่งจดเมื่อเช้านี้เอง
งยังมาจากทั้งดง
แอดมินน้อยจุดน่ะ
ไปตัดเล็ก
ลุ้นก่อนมาได้ปะ
เร็ว
ยังกันนะ
แอดออกเลยเด่น เงียบ มีเลยมีเลย
นี่ มายืนบังกล้องเลย
สองตัวสองตัว
เฮ้ยเฮ้เราเฮ้เรา
คืออะไรอ่ะ
0-0อ่ะดิ เอาเขาเฮ้เนาะ อ๋อเฮ้ยังวะ
ยังไม่ได้ออก
มันบอก
เดี๋ยว
9
9-1โอ้ย
จบ
ไปบอกว่าก่อนสิซื้อ1919วันบ่มีจักมือ
จบเกม
มันได้นิดเดียวมันได้ครึ่งนึง
มีวะ
91 91ครับ 91
เดี๋ยว 92
จะซื้อตัวใดก่อนสิ
92
ไปวันขางเคียงไปเอา
เอามันก็มาเป็น092ว่ะ
เห็นมีคนก็บอกเขาหาซื้อ 91แล้วมันหาซื้อยากใช่ไหม
มันมีรางวัลที่สี่ด้วย
เออมันบ่มีหนึ่งไอ้หนึ่งเก่า
เป็นเลขอะไรเช็ค
ฮะ
เป็นเลขอะไรทำไมพอพี่บอกว่าเลข91เขาบอกว่าเขาหาซื้อกันมันไม่มี
คุณนาทีหาบมาเลยวันนี้ หาบมาตั้งแต่เช้าเนี่ย มาบอกเลยสดสดร้อนร้อน
อะไรเหรอเบน
พี่นาทีถูกเยอะแล้วนี่
อย่างนี้ความฝันคุณนาทีบอกว่าน้องไอติมตัวเล็กอ่ะ
ถูกอะไรอ่ะทำไมไม่เฮ
จบข่าว
ดึงกางเกงคุณนาที
เดี๋ยวเด้อเฮ้ย
91
บ่ได้ยินเสียงเลย
เยอะ
เฮลั่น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 งานนี้
ตอนนี้บ่ได้ยินเสียง
เดียว
พี่นาทีอยู่ไหน
เฮลั่น
ครึ่งฉลาเขาเรียกว่าครึ่งฉลา
เอาเฮ้เฮ้ดู
ไหนนาทีอยู่ไหน
โอ้ก็ยังว่า
โอ้
พอได้ช็อตเด็ดเด้อ พอได้ช็อตเด็ดเด้อเมื่อกี้นี่
บอนี่ แล้ว เลขสามแล้วเอาลงเห็นอย่างที่บอกขึ้นมาอีก
คอย
ดีแล้ววันที่สามมาเหมือนกัน
บ่ต้องเอากลางกันสองเลขสองนั่นน่ะ เอา เลขสามขึ้นมาเลย โอ้ ส่งให้เลยเด้อสอนเมื่อกี้นี่นะ
<laughs>
แอดอาชีตัวเยอะตัวเนี้ยตัวเยอะแต่มันได้กิน
งวดนี้ลุงเจ็บนะครับ
เจ็บหนัก เมื่อเลขออก91ก็สอเกิดพญายพ้นก็ยังว่าอยู่
ใช่
เอา
ก็รถลุงไอ้
ยัง
รถทะเบียนรถกระถินต้นไอ้ต้นสุดท้ายกัน1971อันนี้
รถตู้นี่ไปหมดเลย รถตู้ดิ1908
17 17มึงจะมัว
ยังว่าไม่ได้หายไปไหนไม่เห็นวันนี้ตั้งเช้า
จำไม่ได้บ่ทะเบียนรถอ่ะ1971อันนี้ กระถินต้นสุดท้ายอันนี้ คอยหาซื้ออยู่
เอาละ
หาซื้อบ่ได้
คันเลขออกมาแล้วมีแต่ตัวนั่นตัวนี้
แต่โอเคไง
มันยังบอกบ่
พูดให้นอกบาดนี้นอก
มันยังบอกว่าบ่เห็นว่าวเด้โอ้ยตัวนั้นเด้
เขาบอกคนเรานะทำดี
หาซื้อบ่ได้
แล้วเดี๋ยวผลดีจะตอบสนอง
ก็เห็นมาตอบสนองจังเถื่อ ซื้อเบิดตังว่าหลายใบ
ไปซุ่มเจ้าไปหุ่นโดมหุ่นน่ะ
เออไปโดนไปหาป้าผมไหม
เอาแล้วสามตัวออกยาอะไรอะ
ยังรางวัลที่หนึ่งยังไม่ออก
แล้วทำไมเงียบกริบเลยอะ
ไปนู่นไปโดมนู่นน่ะ
ก็ซื้อลอตเตอรี่ ก็ซื้อลอตเตอรี่6ตัวคงไม่ถูกหรอกมั้งอะ2ตัวยังไม่ถูกเลย
ไอ้เธอมาแผ่นกันนะ เดี๋ยวไปถ่ายคลิปเจ้าไว้อยู่เออเจ้าว่าเจ้าสิซื้ออยู่ตัว
กินไข่หลายวัน
เดี๋ยว
เดี๋ยวไปขึ้นพ่ออยู่
ทำไมไม่ออก11 13ก็ได้15ก็ได้ทำไมต้องออกมา1991
เออแต่เขาจะออกซะอย่างนี้เขาจะพิษหลาย
มันจะได้9ไง
70 70
70มันนี่แมน
รอรางวัลที่หนึ่ง
มันเจ็ดมันเป็น
มันออก
เอาเดี๋ยวกอดไว้ก่อนกอดไว้ก่อน
ถ้าเกิดตรงนี้
มันเป็นยังไงก่อนอากาศมัน หลังจากหวยออก
ไปซื้อน้ำปานะเก็บน้ำซื้อน้ำปานะ
โอ้ยเด็กกอดเสาไว้เลยมานี่ขาอ่อน
เบิดเฮียเบิดแห้ง เบิดเฮียเบิดแห้งแหละครับไปเลยครับไปเลยเบิดเฮือกเลยกัน
เอียงก็เสื่อมจังสิที่ดีเสื่อมเทเป็นกากบาท
เลิกงาน เลขบ่ถึก
ลุงพลเจ็บนัก เหยียบไม่ก็จนหักเมื่อกี้
ยังล่ะ ยังล่ะ แปลว่าจังไหนเงียบ
เสียงเลย
กี่ใบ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 
กี่ใบอ่ะ
ดีใจไม่ปากเลยนะดีใจเงียบ
เลิกงานแล้ว เลิกงานแล้วเลขบ่ถึก
ไม่มีใครฟังแล้วเหรอ ฟังรู้เหรอ
ไปแม่ ไปตัดเล็กไปบ่สิให้ข้อเด้อฮะ
เด็ดขาดนะพ่อนะ
ไม่ได้ไม่นาทีตาเล็ก
แง่หยังเดี๋ยวนี้นะ
ฮะ
แง่หยังก่อนนี่
นั่งเกาหน่ายืนเกาหน่า
โอ้ยหนังหนานะหนางสันนี่สิเก่าอยู่
ทะเบียนรถเอพ่อเปาแหละที่เราคุยกันนะ
1971ก็ยังคุยอยู่กฐินเต็มสุดท้าย
ทะเบียนพ่อเปา1991เหรอ
71
71บอก
เออ
พ่อเปาก็71
อย่างไรยังว่าทั้งวันเกิดลุงทั้งพศเกิดลุงยังว่า
พ่อเปาน่าจะเป็น1791
19 19 19
ใช่ป่ะโทรถามพ่อเปาดิทะเบียนรถอะไร
1971ข่อยน้ำหาซื้ออยู่
19 19อยู่เพิ่นฟันมาคนมาบอกเลขเพิ่นน่ะ เราเว้าอยู่เราบอกเขาอยู่เสือรถเราบ่มักเราอะ19 19 19 19อยู่เราบอกว่า
วันนี้
โอ้เนาะ
วันนี้พ่อพื้นแม่น
เป็นไดเขาบอกแค่นะคันเลขเจ้าว่ามั่นใจนะมันสิออกเป็นไดออกแน่นอน เขายังออกหยอกกันอยู่ประมาณนี้
สิออกบอก บอกกูบอกเอง
รางวัลที่หนึ่งน่าจะ
โอ้ใครดูคลิปที่บาวดูเมื่อวานนี่คลิปแรกนี่โอ้พี่ดิ ถ้าซื้อน้ำพืนนี่ได้แน่ๆพี่น้อง
เฮ้ยอยู่ไหนอีกแล้ว
ที่หนึ่งก็บอกอยู่519คนละเลขอยู่
เฮ้ย
ไม่ออก
บอกแล้วให้บอกคนอื่นน้ำเลขเจ้านั่นเจ้าบ่บอกคนหนึ่งเจ็บผู้เดียวมันน่ะ
1
เอาออกไปแม่นี่เอามาให้เบิ้งตั้งหน้าบ่นี่
097
97
097
9
โอ้ยเอามาไว้ให้เบิ้งตั้งหน้าบ่ดิ
097ป้าถูกแล้วนี่ ป้าถูกบอกป้า
ก็เราว่า
ป้าถูกแล้วนั่น7997ป้าเราถูกแล้วนะ97เอาสุดยอด
แก้ว เจ็บหนัก
คนละประเทศ
โอเคครับผมสวัสดีครับ